คนให้ดูหน้าซื้อผ้าให้ดูเนื้อนะคะ แล้วเวลาจะคบใครดูนานๆนะคะ ดูเข้าไปถึงจิตใจว่าจิตใจเขาน่ะมันแบบ มันดีเหมือนคือหน้าตาไม่ต้องหรอก ใครมีตังใคร แบบมันดูแลรักษาได้หรือว่าเขาไม่จำเป็นต้องสวยต้องหล่อมาก แต่ถ้าเกิดหน้าตาสวยแต่เขานิสัยไม่ดีก็ไม่รู้จะเอามาทำไม ผู้ชายก็เหมือนกันถ้าหน้าตาหล่อมากแล้วนิสัยไม่ดี นิสัย เราจะเอามาทำไมใช่ไหมล่ะคะ คุณก็ต้องตอบตัวเองได้ว่าคุณต้องการคนแบบไหนเข้ามาในชีวิต คุณก็เลือกคนแบบนั้นแหละนะคะ คุณเลือกคนแบบไหนเข้ามาในชีวิตก็บ่งบอกว่าคุณเป็นคนแบบนั้นด้วยเช่นกันเนาะ การคบเพื่อนก็เหมือนกัน สะท้อนตัวคุณ ได้เช่นกัน คุณคบเพื่อนแบบนี้ แสดงว่าตัวคุณก็ต้องเหมือนเขา นะคะซะส่วนหนึ่งมันเป็นตรรกะง่ายๆนะคะ สมมติว่าเราเป็นสมมติเราหรือคุณเป็นเด็กเรียน คุณก็จะไม่คบเพื่อนที่แบบโอ้ไปตีรันฟันแทงหรอกมั้ง คุณก็ต้องคบสายเนิร์ดด้วยกันใช่ไหม หรือว่าถ้าคุณเป็นพวกสายเที่ยวสายปาร์ตี้ คุณก็คงจะไม่คบเด็กเนิร์ดหรอกเนาะ นะ มันคนละสายนะคะ เพราะฉะนั้นก็มีคำพูดเดิมๆที่เราได้ยินกันบ่อยมาก บางคนเข้าใจบ้าง บางคนไม่เข้าใจ บางคนเอาไปใช้แต่ในเรื่องความรัก จริงๆมันใช้ได้ทุกเรื่องนะคะศีลเสมอและเจอกัน ใช้ได้ทุกเรื่อง แล้วก็เป็นเรื่องจริงนะคะ คนศีลไม่เสมอกันจะอยู่ด้วยกันและคบกันไม่ได้นาน นะคะ มันจะต้องมีวันหนึ่งที่ทะเลาะ เพราะว่ามันความคิดมันคนละขั้ว การกระทำการใช้ชีวิตมันคนละอย่าง เขาเรียกว่าสมัยนี้คำพูดวัยรุ่น ไม่ได้วัยรุ่นมากหรอก เป็นคำพูดกลางๆแล้วกัน เขาก็จะพูดว่าไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกัน ทัศนคติไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกันนะคะ ภาษากลางๆ แต่ถ้าภาษาทางพุทธก็คือศีลมันไม่เสมอกัน มันก็จะดิวกันยากนะคะ มันพูดอะไรกัน คนนึงพูดอะไรแบบนี้ไปอีกคนไม่ get นะ คนนึงทำความดีใส่อีกคนนู่น ไปติดการพนันติดผู้หญิงอยู่นู่น หรือว่าไปอะไรนะ เที่ยวอะไรวะ เที่ยวติดการพนันอยู่ปอยปงปอยเปตอะไรก็ว่าไปสมมุตินะ แค่ยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างให้ฟังว่าเนี่ยมันก็เพราะอย่างนั้นเพราะศีลมันไม่เสมอกัน ประมาณนี้เนาะ ป่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าอยากได้คลิป เกี่ยวกับเรื่องอะไร แต่หมอมีแล้วล่ะ เยอะแยะ <laughs> แต่หมออยากให้คุณน่ะ มีส่วนร่วม หรือว่าคุณอยากจะมีส่วนร่วมก็เม้นมานะคะ เผื่อบางคนก็ ตอนนี้นะคะแบบ มีเวลาที่จะดูคลิปนะคะ ว่างๆ หรือว่าอยากได้ พลังงานที่แบบว่า บันเทิงหูก่อนนอน หรือว่าหลังจากทำงานมาเหนื่อยๆนะคะ คุณก็ไปชงน้ำหวานสักแก้วนึงนะคะ เพื่อกระตุ้นระบบการไหลเวียนของหัวใจ บำรุงหัวใจ เช่นน้ำหวาน เรารู้อยู่แล้วเนาะว่าอะไร ชงใส่น้ำแข็งนะคะ เย็นๆ กลับมาก็หายเหนื่อยนะคะ ขวดหนึ่งก็ไม่ถึง100เนาะ ไปซื้อมาติดบ้านไว้ แต่อย่าทานบ่อยนะคะ ทานบ่อยมันก็จะเป็นเบาหวานนะ ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มนะคะ เย็นๆแก้กระหายแล้วก็ยังมีประโยชน์ช่วยบำรุงหัวใจ เวลาทำงานกลับมาเหนื่อยๆนะคะ นั่งพักอยู่ที่บ้านนะคะ หลังเลิกงาน มันจะทำให้อารมณ์คุณน่ะฟีลกู๊ดขึ้นได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ลองทำดูนะ โค้ชทำแล้วโค้ชก็ชงให้แม่บ้างนะคะ หมดไปแล้ว2ขวดนะคะ ซื้อมาเดือนที่แล้วนะ ก็ชงให้เขาสลับกับเรากินนะคะ มันช่วยให้เวลา แล้วก็มันเป็นสำหรับคนที่แบบอะไรนะ คนที่แฮงก์ใช่ไหมอันนี้ก็ช่วยได้นะคะ มันเป็นวิธีการโบราณหน่อยนะคะ คนที่ไปเที่ยวมาดึกๆอดหลับอดนอนนะคะ ไปปาร์ตี้มา แล้วก็มาชงอันนี้กินเข้าไปนะคะ ก็จะทำให้คุณหายแฮงก์หายเมานะ โอเค ไป วันนี้คุณน่าจะได้ทริคอะไรแบบเล็กๆน้อยๆแบบโบราณไปบ้าง จะโบราณหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่มันเป็นเรื่องที่ใช้ได้จริง แก้ปัญหาได้จริงแหละนะคะ ลองไปใช้ดูนะ เผื่อคุณจะได้ รู้สึกว่าตัวเอง โล่งขึ้นโปร่งขึ้น คือปัญหานั้นก็จะหมดไป แล้วคราวนี้เราก็ไปรอรับปัญหา <laughs> รอรับปัญหาใหม่กันอีกนะคะ รอรับปัญหาใหญ่ๆเข้ามาปัญหามีทุกวันนะคะ มีทุกวันนะคะ ถ้าแบบตราบใดที่เรายังเป็นมนุษย์อยู่ก็มีทุกวันนะคะ ปัญหาของหมอก็มีนะคะ เนี่ยผมงอก <laughs> ผมงอก แล้วตั้งแต่ตัดผมนี่คือผมบางนะคะ เนี่ยผมร่วงเยอะนะคะ ผมร่วงเยอะนะคะ ไม่ได้บำรุงบำอะไรนะคะ ผมเนี่ย ผมร่วงเยอะ นะคะ ผมเปราะบางนะคะ